กุนขแมร์สอล่มอาจมีชาติแข่งขันไม่ถึง 4 ชาติตามระเบียบซีเกมส์ซึ่งจะทำให้จัดการแข่งขันไม่ได้ ด้านดร.ศักดิ์ชายประธานอิฟม่ายืนยันไทยไม่ส่งแข่งไม่กระทบความสัมพันธ์ ดร.ศักดิ์ชาย ทัพสุวรรณประธานสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติหรือว่าอิฟม่าในฐานะนายกสมาคมกีฬามวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยแสดงจุดยืนของอิฟม่าต่อการจัดกุนขแมร์ของกัมพูชาในซีเกมส์เดือนพฤษภาคมนี้ โดยดร.ศักดิ์ชายยืนยันว่าเคารพกุนขแมร์ที่เป็นกีฬาประจำชาติของกัมพูชาแต่ไม่สามารถส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันได้เพราะไทยไม่มีสมาคมกีฬากุนขแมร์อีกทั้งกุนขแมร์ไม่ใช่มวยไทยถ้าหากส่งไปแข่งจะผิดระเบียบของอิฟม่าแต่ยืนยันว่าการที่ไทยไม่ส่งนักกีฬาร่วมจะไม่มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างไทยและกัมพูชา
ครับก็ การมาแถลงข่าววันนี้นะครับก็มีทั้งสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยแล้วก็ สมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับ เราเองเนี่ยมาร่วมกันแถลงข่าวเป็นครั้งแรกนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการที่เป็นที่กล่าวขานกันมากว่า เอ๊ะทำไมประเทศไทยไม่ส่ง นักกีฬาไปร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็ได้ให้เหตุผลกันไปต่างๆนานานะครับและก็มีข่าวกันต่างๆมีคลิปต่างๆมีการเคลมอะไรกันนั่นนะครับตรงนั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องที่จะกราบเรียนให้ทราบว่า ทางสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถส่งไปแข่งขันได้ เพราะว่ากุนขแมร์ไม่ใช่มวยไทย นะครับและสมาคมกุนขแมร์ก็ไม่ใช่สมาคมที่ผมเป็นนายกอยู่นะเป็นลักษณะนั้นนะประเด็นที่หนึ่ง กับประเด็นที่สอง ถ้าหากว่าจะส่งไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นไปตามกรอบกำหนดของสหพันธ์มวยไทย นานาชาตินะเพราะว่าการที่ไปแข่งขันกีฬาใดนั้นต้องเป็นการแข่งขันกีฬามวยเท่ามวย ไทยสมัครเล่นเท่านั้นนั้นมันเป็นกุนขแมร์เราก็ไม่สามารถจะไปแข่งขันได้ และอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเราก็ได้มีการแจ้งให้ท่าน คณะกรรมการของกีฬาโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้ทราบแล้วนะคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เข้าใจเช่นนี้นะและก็ยืนยันว่าจะไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งขัน เพราะว่ากุนขแมร์ ไม่ใช่กีฬามวยไทยครับ
ส่วนท่าทีของชาติต่างๆในอาเซียนนั้น ดร.ศักดิ์ชัยเปิดเผยว่าอิฟมาได้แจ้ง 6 ชาติที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาติคือสิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และเวียดนาม รวมถึงไทยไปแล้วว่าไม่ให้นักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกุนขแมร์เพราะกุนขแมร์ไม่มีองค์กรกีฬานานาชาติใดรับรอง ไม่มีการตรวจหาสารต้องห้าม กฎกติกาไม่ชัดเจน ไม่ได้มีการฝึกฝน หากลงแข่งขันอาจเกิดอันตรายได้ ส่วน 2 ชาติที่ไม่มีสมาคมกีฬามวยไทยคือบรูไนและตีมอร์ซึ่งไม่น่าจะมีนักกีฬาแข่งขันขณะที่อีก 3 ชาติไม่ได้เป็นสมาชิกของอิฟมาคือพม่า ลาว และกัมพูชา โดยชาติที่เป็นสมาชิกของอิฟมาทั้ง 6 ชาติหากส่งแข่งขันอาจจะมีบทลงโทษตามมา
จากการที่ผมได้รับทราบจาก อิฟมานะครับว่า เขาเนี่ยได้มีการทำหนังสือแจ้งให้ สมาชิกประเทศที่เป็นสมาชิกของอิฟมาเนี่ยใน Southeast Asia เนี่ยมันมีประเทศต่างๆอยู่ 11 ประเทศ แต่ใน 11 ประเทศเนี่ยมี 2 ประเทศเขาไม่มีสมาคมมวยกัน ก็คือบรูไนกับติมอร์เลสเต ส่วนอีก 9 ประเทศเนี่ยนะครับ 3 ประเทศไม่ได้เป็นสมาชิกของอิฟมาคือ เมียนมา แคนโบเดีย แล้วก็ลาวเขาไม่ได้เป็น แต่อีก 6 ประเทศเนี่ยตั้งแต่สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนาม และก็ประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาชิก อิฟมาก็แจ้งให้ทุกชาติทราบว่า จะส่งไปแข่งขันเนี่ยไม่ได้นะ มันผิดกฎระเบียบ โทษแบนกี่ปีเนี่ยผมไม่สามารถได้ขึ้นอยู่กับฝ่ายกฎหมายของอิฟมานะครับ แต่เท่าที่ทราบเนี่ยที่ดูจากเอกสารที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยอิฟมาส่งให้เราเนี่ย ก็จะไม่ให้เข้าไปร่วมการแข่งขันที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือ Asian Indoor Games จะไม่ให้มาแข่งขัน หรือการแข่งขัน อื่นๆที่ในช่วงระยะปี 2 ปีนี้ก็จะไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันครับ อันนี้เนี่ยเท่าที่ทราบจากอิฟมานะก็บอกว่า สิงคโปร์มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เนี่ยอินโดนีเซียเนี่ยจะไม่ส่งไปแน่นะครับส่วนอีก2ชาตินั้นผมก็ยังไม่ได้ข้อมูลจาก อย่างอิฟมานะครับ แต่ทีนี้ในกฎระเบียบที่เราเรียกว่ากฎระเบียบของซีเกมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมเนี่ย ประเทศเจ้าภาพเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเสนอกีฬาพื้นเมืองขึ้นมาได้ แต่การที่เขาเสนอสิทธิ์แข่งขันกีฬาพื้นเมืองได้เนี่ย ในระเบียบที่ผมศึกษา charter แล้วเนี่ยจะต้องมี อย่างน้อย 4 ชาติ ที่เป็นองค์กรนานาชาติในกีฬานั้น และก็ต้องมีการแจ้งให้คณะกรรมการ มนตรีซีเกมทราบอย่างน้อย 12 เดือน ว่าผมเป็นเจ้าภาพนะ ประเทศผมเป็นเจ้าภาพ ผมจะจัดกีฬาชนิดนี้ เพื่อที่คณะ มนตรีซีเกมจะได้แจ้งให้ประเทศสมาชิกได้ทราบอย่างน้อย 12 เดือน แต่นี้เท่าที่รู้นะครับ ทีนี้ก็มีคนถามว่าการที่เมืองไทยเราการที่เราจะไม่ส่งนักมวยไทยไปแข่งขันครั้งนี้ มันจะกระทบกระเทือน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือไม่ ผมเรียนว่าไม่น่าจะกระทบกระเทือนนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปลบหลู่ดูแคลนกุนขแมร์อะไรของเขาเลย เราชื่นชมยินดีและสนับสนุนนะฮะสนับสนุนแต่ว่าเราเสียใจจริงๆเราไปร่วมไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีองค์กรนี้ในประเทศไทย นะครับ ถ้าวันหนึ่ง กุนขแมร์เขาจะจัดการกุนขแมร์เขาจะมีการสร้าง หรือชักชวนให้มีการตั้งกุนขแมร์ Association ขึ้นในประเทศไทย ตอนนั้นก็มีการส่งไปได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีครับ ไม่มี
ทั้งนี้ตามระเบียบของกีฬาซีเกมในแต่ละชนิดกีฬาที่จัดแข่งขันจะต้องมีอย่างน้อย 4 ชาติเข้าร่วมถึงจะจัดแข่งขันได้และต้องแจ้งต่อมนตรีซีเกมให้ทราบล่วงหน้า 12 เดือนแต่กรณีของกุนขแมร์แจ้งเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว และหากไม่มีชาติใดฝ่าฝืนคำเตือนของอิฟม่าก็อาจจะทำให้การแข่งขันกุนขแมร์มีชาติแข่งขันเพียงแค่ 3 ชาติคือพม่า ลาว และกัมพูชาไม่ครบ 4 ชาติตามระเบียบซีเกม
คือมันก็น่าแปลกตรงที่ว่าการแข่งขันซีเกมเนี่ยมีมวยไทยมาตั้งแต่ 1991หรืออะไรเนี่ยนะครับ มีมาเรื่อยทุกปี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 นะครับ เมื่อคราวที่แล้วก็มีที่ เวียดนามนะ มีที่ฟิลิปปินส์นะครับ เขาก็ส่งนักกีฬามาแข่งขันนะ แข่งขันมวยไทยแล้วก็มีการได้เหรียญทองไปด้วยนะ แต่คราวนี้เนี่ยที่เขาไม่เอามวยเขากลับไป เอามวยไทยออก แล้วก็ เอากุนขแมร์เข้ามาแทน อันนี้ลึกซึ้งจริงๆเราก็ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ เวลาจะจัดการแข่งขันกีฬาอะไรเนี่ย ทุกชนิดกีฬาเนี่ยเขาเรียกจะมี Technical Handbook Technical Handbook หมายก็ว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการจะแข่งขันแข่งกันเมื่อไหร่คนจะเข้าแข่งขันเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ เขาก็ส่งไปให้คณะกรรมการโอลิมปิก แห่งประเทศไทย นะครับประมาณสัก2 เดือนที่แล้วเนี่ย ในเอกสารเล่มนั้นเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ส่งมาให้ที่สมาคม สมาคมก็ดูแล้วก็ส่งให้ทางอิฟมา ในนั้นเนี่ยเขายังใช้คำว่ากุนขแมร์นะกุนขแมร์แล้วก็องค์กรที่มาควบคุมยังใช้อิฟมาอยู่ นะใช้อิฟมาอยู่ อิฟมาก็ได้มีการประสานให้เขาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างชื่อก็ต้องให้ถูกต้องไอ้อะไรก็ตามกุนขแมร์ก็ได้วงเล็บมวยอะไรพวกนี้ พอส่งกลับไปให้เขาเนี่ยเขาก็ส่งมาอีกฉบับหนึ่ง ทีนี้ไม่มีเลยเขาไม่ได้รับอันนั้นเขาไม่รับตามที่อิฟมาให้คำแนะนำไป เขาใช้ชื่อกุนขแมร์อย่างเดียวเลย และองค์กรที่อยู่ในเล่มแรกที่เป็นองค์กรที่ควบคุมเนี่ยใช้อิฟมาเขาก็ไม่เอาเขาก็ตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่อีกชื่อว่า กุนขแมร์ International Federation KKIF นะครับ พูดถึงกติกาเนี่ยมันก็เป็นการต่อสู้กันใช้หมัดเท้าเข่าศอกแต่ว่ากติกาเนี่ยมันต่างกันนะครับต่างกันได้ชัด เรามีการไหว้ครูเขาก็มีการไหว้ครูเหมือนกันแต่ท่าทางการไหว้ครูนั้นมันไม่เหมือนกัน อย่างเราจะไหว้ครูเนี่ยอย่างสมมุติเราสวมมงคล มงคลของเราก็อย่างที่ทุกคนทราบแต่มงคลของเขาเนี่ยมันเป็นผ้า เป็นผ้าคล้ายๆผ้าคาดศีรษะงั้นนะครับ เวลาเราจะไหว้ครูเราก็ใช้ดนตรีปี่กลองของเรานะของเขาก็มีดนตรี นะแต่ถ้าลำไร่เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็เพลงที่เล่นตอนไหว้ครูเราเล่นเพลงสลมา ต้องเป็นเพลงสลมาเท่านั้นนะครับแต่ของเขาจะใช้เพลงอะไรอันนี้เราก็ไม่ได้ลงไปลึกซึ้งตรงนั้นนะฮะ แต่เวลาการต่อสู้ก็มีกอดรัดฟัดเหวี่ยงมีชกมีอะไรกันอย่างนี้ก็มีคล้ายๆกัน